So whatever you play, pay with Razer Gold.
เอาก็เอาว่า500ตั๋วแน่เลยวนรอบหนึ่งแล้วก็จะหยุดนี่ไงว่าแหละ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiและใช่ครับของใหม่มาอีกแล้วมาไม่หยุดพักเลยและโคนิเซกก็ได้จากเราไปแล้วนะฮะ โคตรจะซึมเศร้าจริงๆแล้วอันนี้ผมอยากรู้มากเลยใครที่มีตั๋วโคนิเซกเหลือๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แลกหรือว่าลืมแลกนะครับมาตอบคอมเมนต์หน่อยได้ไหมฮะว่ามันกลายเป็นอะไรอันนี้คือผมข้องใจมากๆเพราะว่าครั้งก่อนรู้สึกมันจะกลายเป็นเศษเหรียญโง่ๆหรืออะไรสักอย่างให้ย่อยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือผมไม่รู้มันกลายเป็นอะไรแล้วผมก็ค่อนข้างข้องใจอยู่เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดใครที่พอจะรู้ก็ฝากมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับแน่นอนครับของใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นทางด้านของ AGENT TREASURE นะครับแต่นอกเหนือจากตัวกระดานการันตีนี้นะครับใน shop เองก็มีของอัปเดตเล็กน้อยนะใน Local Shop นะครับก็จะมีพวกชุดที่ดูแหวกแนว มากๆออกสไตล์การ์ตูนมากๆก็ค่อนข้างเก๋ดีนะถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็น่าจัดอยู่นะครับเอาจริงๆเนี่ยดูดิโคตรแปลก สีแบบแป๊ดจัดเลยอ่ะ แล้วตัวเครื่องบินก็แป๊ดใช้ได้ร่มก็แป๊ดผมไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้เป็นการ collaboration หรือเปล่าหรือว่ามันคือการ collab กับอะไรนะครับอันนี้ผมไม่ทราบเลยและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ AGENT TREASURE อันนี้นะครับซึ่งกระดานนี้ก็จะมาพร้อม2กระดานก็จะเป็นกระดาน Archen Cyberware นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Underworld Surveillance นะครับซึ่งเป็นชุดเก่าใช่เขาเอากลับมารีให้นะเป็นชุดที่เท่มากเลยนะบอกเลยว่าเป็นชุดที่โคตรเท่และผมชอบมากแบบเท่จัดอะเท่แบบเท่จริงและผมมีแล้วครับมีครบทั้งเซตแล้วด้วยแม้กระทั่งตัว M7 นะก็สวยมากๆนะใครที่แบบยังไม่มี M7 ผมก็แนะนำกระดานนี้อยู่เหมือนกันนะครับทั้งชุดทั้งกระเป๋าและ M7 ก็โคตรสวยคือเด็ดมากแบบเด็ดจริงๆโดยปกติแล้วกระดานนี้จะมีนี่ไง เศษแก้วด้านซ้ายมือนะฮะ ปกติแล้วกระดานนี้มันจะมีของแถมมาให้ด้วยนะครับที่แน่ๆเลยนะครับสำหรับกระดานนี้นะที่ผมอยากได้เลยนะครับ ไม่ใช่หมวกกันน็อกแน่ๆแต่เป็นทางด้านของทรงผมนะฮะ ดูจากด้านหน้าโคตรเท่แต่ไม่ชอบไอ้จอด้านข้างเลยมันไอ้ที่มันเป็นเหมือนแบบสายไฟหรืออะไรสักอย่างด้านข้างนะครับผมไม่ค่อยชอบเลยแต่ทรงผมถือว่าเท่มากเท่ใช้ได้เลยนับแค่ทรงผมนะแล้วก็ตัว M7 เองก็ถือว่าใช้ได้นะก็สวยดีนะครับเป็น M7 ที่ออกแนวดีไซน์ LOL นะครับหรือ Arcane นั่นแหละแล้วก็ตัวระเบิดเองนะครับ Shimmer Power Grenade เหมือนกันดีไซน์เดียวกันนะครับสวยใช้ได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือตัวชุดนะครับ Arcane Cyberware เฉยๆนะอยากได้สุดคือทรงผมก็ถ้าเกิดได้ทรงผมแล้วผมก็นั่นแหละเลิกพอและเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับใครที่อยากรู้ว่ากระดานนี้มีราคาเท่าไหร่กดไปที่เครื่องหมายคำถามข้างๆไอ้ตรงสตาร์ทนะครับขวาบนๆนะกดไปเลยแล้วเพื่อนๆจะเห็นราคาทั้งหมดนะครับในแต่ละรอบเพื่อนๆจะเสียไม่เท่ากันนะครับยิ่งเราไปลึกเท่าไหร่ก็จะยิ่งเสียแพงขึ้นเท่านั้นนะครับและทั้งสองกระดานมีราคาที่ไม่เหมือนกันด้วย ถ้าได้หัวเลยนี่คือจะเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากแต่น่าจะยาก น่าจะยาก ยากแหละ ตอนนี้น่าจะออกแต่ของเกลือๆครับ แต่ไม่อันนี้น่าจะตั๋ว ตั๋ว และนี่ก็น่าจะตั๋วเหมือนกัน ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าน่าจะตั๋ว แล้วมันก็จะวนอ้าวไม่ใช่ด้วย grenade จริงๆถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้ก็ค่อนข้างคุ้มกับตัวผมอยู่นะ แต่เอาว่า500ตั๋วแน่เลยวนรอบนึงแล้วก็จะหยุดนี่ไง ว่าแหละโอเคโอเคโอเค ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันลงที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมวกกันน็อกแต่เป็นไปได้ก็อยากให้ลงที่ทรง ผมซะมากกว่า 1,040อยากได้ทรงผม ถ้าได้หมวกกันน็อกนะ เอ้ยโอเคพอหยุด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 ไหนมาดูที่ Cyber Week สิได้กี่อันได้30อันตอนนี้มีดองอยู่เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวผมจะดองไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันสุดท้ายนะแล้วมาเปิดทีเดียวแบบรวดเดียวไปเลยนะฮะตอนนี้มี33อันถ้าผมเท่นะถ้าไม่หันหลังไปดูข้างหลังนะฮะเท่เท่เท่ดูจากด้านหน้าก็พอ <laughs> ชอบทรงผมมากเลยแบบทรงผมเหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ปัดปัดสักหน่อยก็คือใช้ได้เลยและไหนมาดูซิใครมาเปย์ไก่ผมล่าสุด มาเปย์กลับสักหน่อยคลิปที่แล้วผมก็ลืมเนาะก็คลิปนี้เอาไป2โค้ด2คนก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของคุณส ลัมโมเมนะครับยินดีด้วยนะก็ส่งไก่เพื่อให้เขารู้ว่าเขาได้ของด้วยเนาะ ก็เกือบส่งแบ็คพิง เกือบแล้ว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 คือถ้าเกิดผมส่งแบ็คพิงไปนี่คือจบเลยนะเพราะว่าตอนนี้ราคาสูงมากนะฮะล่าสุดเหมือนมีคนเสนอมาให้ผมอยู่ที่ 7,000 บาทแต่ผมก็ไม่ขาย คนเล่นตัวคนเล่นตัว เปล่าหรอกคือผมไม่ได้แบบว่าต้องการที่อยากจะขายขนาดนั้นนอกจากราคามันจะแบบบ้าบิ่นจริงๆในอนาคตอันนั้นก็ไม่แน่นะแต่แบบตอนนี้ผมก็ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะผมก็อยากจะดองไว้ก่อน ID คุณปาดาวไม่ใช่ ID ประเทศไทยไม่นะ ไม่เจ๊ง ไม่นะผมไม่สามารถเติม ID คุณปาดาวได้ ก็รางวัลก็จะตกมาที่คนถัดมานะครับคุณ GMX เหมือนจะเป็น FC ฝั่งลาวผมใช่ไหมผมจำได้แม่นเลย โอ้ไม่นะผมเติมให้ได้แต่คนไทย FC ที่มี ID ต่างชาติผมต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมไม่สามารถเติมให้ได้ <laughs> อย่างน้อยผมก็เติมด้วยโค้ดที่ผมได้มาไม่ได้นะ ก็รับเป็นไก่ไปแทนนะครับอีกคนหนึ่งก็จะกลายเป็นของคุณโคนี่นะครับคนเนี้ยธงชาติไทยต้องได้แล้วแหละ คุณโคนี่ไม่ได้ใช้ ID ประเทศไทยอย่างนั้นหรือ อ้าวคนถัดมาได้แปลว่าคุณโคนี่ไม่ได้ใช้ ID ประเทศไทยวันนี้เสียไก่เยอะจังเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือถ้าเกิดเพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้จริงๆนะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้